สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขายตรงตรงประเด็นกับผมกายลินครับ วันนี้ห้ามพลาดครับเพราะผมมีแขกคนสำคัญเกี่ยวเรื่องการทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงนะครับ จะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับสินค้าที่กระแสมาแรงสุดๆในปัจจุบัน และก็อนาคตของอาชีพเครือข่ายขายตรงจะเป็นอย่างไร วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสมปองแซ่ตั้งครับ ประธานกรรมการบริษัทปูแดง 168 ไทยแลนด์จำกัดครับ มาดูว่าขายตรงยุคใหม่สินค้าอะไรมาแรง และอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับคุณสมปองครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คือปัจจุบันนี้บริษัทเครือข่ายขายตรงนี่ยอมรับว่าเกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ เยอะครับ เยอะเยอะ
การแข่งขันเป็นไง
โอ้คือทุกยุคทุกสมัยอะนะ ธุรกิจระบบเครือข่ายหลังจากที่บริษัทยักษ์ใหญ่มาจากอเมริกา
ครับ
เป็นบริษัทแรกที่มาจุดประกายในระบบเครือข่าย ในยุคแรกๆนี่ ผู้คนก็งง
มันคืออะไร เพราะเขายังไม่เข้าใจ
ขาย ใช่ MLM คืออะไรยุคแรกๆนี่โอ้โหทุกคนใฝ่คว้าหาความรู้เลยนะ
ครับ
คนที่ไม่สนใจก็กลับกลายเป็นสนใจ พอสนใจมันก็อยากจะรู้ไง
ครับ
พออยากรู้ก็มันยังไม่มีใครทำอ่ะ
ครับ
ก็เลยเอาความรู้จากต่างประเทศมา ใช้ถูกใช้ผิดก็ว่ากันไป ลองผิดลองถูกก็ว่ากันไป
เป็นธรรมดา
มาถึงยุคปัจจุบันนี้นะวันนี้เวลานี้
ครับ
นะครับ การแข่งขันวันนี้ผมยังใช้คำว่ายังมีความเข้มข้น ซึ่งวันนี้คุณอาจจะดูสื่อ ไม่ว่าจะเป็นจานดำหรือตอนนี้อาจจะมีเสรีออกไปแล้วบางช่องก็มีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
ทีวีเสรี
ใช่ มันก็เริ่มออกไป โดยเฉพาะการแข่งขันเรื่องเครือข่าย ผมถือว่าทะลุจุดเดือดก็ว่าได้นะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆอะนะ
ครับทำไมธุรกิจนี้มันดีขนาดนี้เหรอ คนนึงเข้ามาให้ความสนใจขนาดนี้
คือถ้าธุรกิจนี้ระบบเครือข่ายไม่ดีนะ ผมก็มั่นใจว่าไม่มีใครเปิดหรอก ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีคนสนใจโดยเฉพาะนายทุนคนที่มีเงินก็อยากจะเปิด เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
คือไปที่บริษัทบางคนพาไปดูที่บริษัทนะ บริษัทที่โอ้โหยอดขายถล่มทลายลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ไปดูปั๊บมันฟักเงิน 2,000 3,000 หรือหลักหมื่นไปซื้อของ
ก็คือได้เงินสด
ใช่ครับ ผู้ประกอบการที่เป็นนายทุนนะ
ครับ
มันเห็นเงินเนี่ยเขาซื้อสดๆอ่ะ ชั่วโมงนี้ขายเขาเรียกขายของแบบเงินสดๆมาซื้อวันเป็นแสนเป็นล้านในบริษัท ตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ประกอบการเห็นอย่างนี้ภาพอย่างนี้นะ คุณก็ตื่นเต้น พอตื่นเต้นกระโดดเข้าไป
ครับ
พอโดดเข้าไปปั๊บ
แล้วเป็นไง
ครับ อยู่ที่ผู้ประกอบการแล้วครับ ถ้าผู้ประกอบการไม่รู้เรื่อง M แล้วถ้าไปหลงเชื่อผู้นำ ผู้แนะนำ
ครับ
ก็เสร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแข่งขันทุกวันนี้นะครับผมถึงบอกว่าอนาคตนะฮะ หรือปัจจุบันอะไรแล้วก็แต่ถ้าผู้ประกอบการไม่รู้เรื่อง MOM ขอร้องเลยครับท่านอย่าไปเปิดเลยครับ
อ้าวทำไมผมไม่มีสิทธิ์ที่มาเรียนรู้
คุณมีสิทธิ์ฮะคุณมีสิทธิ์ฮะแต่การใช้สิทธิ์ของท่านคุณเสียเวลาเปล่าๆ
มัน มันเรียนรู้ยาก เออ ครับ
บางคนลงทุนไปแล้ว20 30 ล้าน50 ล้าน
เออ
ปิดเขาเรียกหนีแทบจะไม่ทันนะ พอยิ่งลงยิ่งหายยิ่งลงยิ่งหายเพราะตัวเขาไม่เข้าใจเนื้อแท้ของ
ทำไม เออ
MOM คืออะไร
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องสินค้า
เอาสินค้าแบบไหนที่จะเข้าระบบ MAM ได้
สินค้าณวันนี้เวลานี้นะครับเป็นจุดขายเลยครับ
ครับ
ผมพูดถึงความยั่งยืนนะ
อืม
อย่าเอาสินค้ามาหลอกล่อเลยว่ากินแล้วอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างโน้น
ครับ
บางคนเขาบอกว่าอะไรนะฉีดแล้วดูดประเภทอะไรก็แล้วแต่
เออ
ถ้าสินค้านะครับไม่มีจุดขายบริษัทนั้นนะฮะ ก็จะอยู่ไม่นาน
ครับ
โดยเฉพาะสินค้าที่มีราคาสูงนะครับ
อืม
ด้วยเหตุและด้วยผลอะไรก็แล้วแต่ ก็จะอยู่ไม่ยั่งยืนแล้วไปเน้นเรื่องแผนการตลาดหรือคือจ่ายเยอะ
ครับ อืม
ไปคุยจ่ายอย่างโน้นจ่ายอย่างนี้โอ้โหได้รถได้บ้านได้อะไรเอารถมาโชว์ที่หน้าบริษัท
ครับ อ่า
อันนี้แหละครับก็อันตรายครับ
ครับ
เพราะเรามาดูง่ายๆก่อนจุดสนใจก็คือเรื่องสินค้าก่อนสินค้าณวันนี้เวลานี้คืออะไรสมควรที่เราจะกระโดดเข้าไป
ครับ ครับเอ้ยผมเห็นบริษัทใหญ่ๆนะยักษ์ใหญ่เลยนะที่บอกว่าสินค้าราคาไม่สูงแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ทำไมมีสินค้าโหบางรายการ4-5 หมื่นใช่ไหม
ครับ
2-3 พันอ้าวทำไมเขาอยู่ได้อ่ะ
ครับ
อ้าวทำไมอยู่ได้แบบนี้อ่ะ
ก็อยู่ที่ว่าสินค้าตัวนั้นมีการซื้อต่อเนื่องการซื้อซ้ำสูงไหม
เออ
สำคัญด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่า คุณลงทุน 20,000 30,000 ผมไปเจอบริษัทหนึ่งลงทุนตั้ง 4-5 หมื่น
อ่า
การซื้อซ้ำสูงไหม
อืม
ผมก็อยากถามแม่ทีมคนนั้นคุณซื้อมากี่รอบแล้วอ่ะ
ครับ
คุณซื้อมา 40,000 ซื้อกี่รอบแล้วครับผมอยากรู้จริงๆฮะ
อืม
ในเมื่อตัวแม่ทีมยังไม่ซื้อซ้ำเลยนับภาษาอะไรลูกค้า
นั่นเออ ครับ อ่า นั่นหมายความว่าบริษัทที่จะยั่งยืนได้มันต้องมีสินค้าหลากหลายด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สินค้าราคาแพงอาจจะมีด้วย
ถูก
ราคาถูกก็อาจจะมีด้วย
เขาเรียกให้มีทางเลือก
คะคะเขา คะเขากันไปอืม
หลากหลายในตัวบริษัทของมันแต่
ครับ
ขอให้มีจุดขายตัวหนึ่ง
มีการซื้อซ้ำเหรอ
ใช่ครับจุดขายต้องมีตัวหนึ่งคุณค่าบริษัทนั้นปั๊บไปดูเลยสินค้ามีอะไรจุดขายในบริษัทนั้น
อืม ครับ ครับ แต่ที่แน่ๆนะเท่าที่ผมเห็นนะที่บอกว่ามีการซื้อซ้ำแต่เขาก็ซื้อซ้ำทุกที่
ครับ
บางทีเอ้ยสิ้นเดือนนี้คุณต้องซื้อซ้ำเท่านี้นะ
ครับอันนั้นเขาเรียกบังคับยอด
คุณ อ่า ก็ซื้อซ้ำเหมือนกันน่ะ
ใช่แต่บังคับให้เขาซื้อพอบังคับให้เขาซื้อนะคุณกาย
เออ อ่า ครับ ทำไม
คุณซื้อทุกเดือน 5,000 6,000 หรือ
ใช่ เออ
10,000 คุณกินทันไหม
เอาก็ไม่ทันอ่ะผมก็เอาไปแจกเขาอ่ะทำไมอ่ะ
พอคุณกินไม่ทันปุ๊บผมถาม ลูกทีมคุณก็จะปฏิบัติเหมือนคนถูกไหมครับ
เออ
เขาก็ปิดยอด 5,000 10,000 เหมือนกัน
อืม ครับ
เขาก็กองไว้ที่บ้าน
เออ
แล้วต่อไปก็จะเข้าสู่ความเป็นจริงละ คุณกลับไปที่บ้านนะเห็นสินค้ากองไว้อยู่ที่บ้านนะครับ
อ่า ครับ
ผมว่าคุณเอาตีนข่ายหน้าขาไปครับโอ้ยสินค้าฉันจะทำยังไงเนี่ย
ครับ ก็คือเอาไประบายไม่ออก
ถูกครับ
เพราะสินค้า
เขาเรียกว่าไม่เป็นความเป็นจริงไม่ใช่ธรรมชาติ
เออ ขายตัวมันเองไม่ได้พูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับสำคัญเนี่ยผมถึงบอกว่าบริษัทไหนอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสินค้าขายตัวมันเองขายคล่องขายง่ายโดยเฉพาะในวันนี้นะครับบริษัทอะไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับสำคัญครับคือราคาด้วยฮะ
ครับ เออ ครับ อืม ครับ อืม
ราคาต้องโดนใจผู้บริโภค
ครับ
สมเหตุและสมผลด้วย
เออ และที่แน่ๆนะผมเห็นว่าปัจจุบันนี้มีการแข่งขันเรื่องสินค้าผมถามจริงเนี่ยกระแสสินค้ากลุ่มไหนประเภทไหนที่มาแรงตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ย
ครับ ตอนนี้นะครับบริษัทไหนผมกล้าท้านะครับไม่ว่าบริษัทอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนมากฮะต้องดึงสินค้าเกษตรเข้าไปแล้ว เริ่มเข้าสู่ยุคความเป็นจริงของประเทศไทยฮะ
อืม
เพราะอะไรครับอย่าลืมนะเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรนะครับ
ครับ
แต่หลงละเลงไปบอกขายอาหารเสริม
อ้าวสุขภาพผมมันไม่ดีอ่ะเพราะสารพิษมันเยอะอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมทำไมผมขายไม่ได้เหรอ
ก็มีบางบริษัทก็เอาสินค้าเกษตรไม่ใช่สุขภาพ
เออ
พวกน้ำดงน้ำดำนะฮะมันเห็นไหมแต่ละยุคแต่ละบริษัทมาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเขา
ครับ อ่า อืม
เรียกว่าเข้าสู่ยุคความเป็นจริงใช่ครับ
เป็นกระแสเป็นกระแสเป็นกระแส
ใช่
อ่า
ผมก็ถามชอบถามอ่ะผมเคยขายอ่ะ
ครับ
ผมขายให้ลูกค้าคนนี้อ้าวดื่มน้ำดำสิน้ำสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมถามจริงๆเขาดื่มหายแล้วเขาจะซื้อต่อเหรอ
อืม
พอไม่ซื้อต่อการซื้อซ้ำธุรกิจไม่มี
ครับ
รายได้คุณมีไหม ก็เข้าสู่ความเป็นจริงไง
ครับ
ถูกไหมครับโดยเฉพาะยิ่งสินค้าอาหารเสริมต่างประเทศมาด้วยนะราคาสูงสูงแพงๆนะ
ครับ
ผมไม่เห็นรอดสักเจ้าฮะ
อ้าวเขาวิจัยมาดีโหนวัตกรรมใหม่วิจัยมาดีแบบนี้มันไม่ดีเหรอ
อันนี้ด้วยความเคารพฮะเขาดีเขาเก่งเขาสุดยอด
เออ ครับ
ไม่ดีเขาคงมาขายไม่ได้
เออ
แต่อย่าลืมนะสินค้าเมืองนอกอย่างเช่นอเมริกาในยุโรปเอาเข้ามา
ครับ
โอ้โหค่าภาษีเท่าไหร่แต่ละชิ้นแต่ละหน่วยเนี้ย
อ่า
หลักร้อยทั้งนั้น
ก็คือมันแพงเกินไป
เพราะผมบอกไงถ้าสู่โลกความเป็นจริงคุณไม่ไปใช้อย่างต่อเนื่องไม่ซื้อซ้ำเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไป
ครับ เออ ครับ
ด้วยเหตุและผลเขาก็ไม่มีการซื้อซ้ำ
อืม ครับ
พอไม่ซื้อซ้ำแผนการตลาดคุณจะดีเลิศยังไงคุณจะสุดยอดยังไงเห็นไหมครับมีบริษัทหนึ่งโอ้โหบอกได้เบนซ์ได้บ้านได้นู่นสุดท้ายเป็นไงครับ
อืม อืม
รอดไหมครับ
ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่เขาอาจจะรอดก็ได้นะเขาอาจจะรอดก็ได้ตอนนี้ยังไม่ตอบอ่ะใช่ไหม
ครับผม
เออ
นั่นผมถึงบอกว่าต้องสู่ความเป็นจริงถ้าสินค้าไม่มีจุดเด่นไม่มีจุดขายเอ้าทำไมวันนี้ปูแดงขายสินค้าเกษตร
ครับ เออ ครับ ก็ปูแดงไม่มีสินค้าอย่างอื่นที่จะมาขายนี่ใช่ไหมเพื่อสุขภาพเลย
ผมมีหลากหลายฮะมีเครื่องสำอางมีเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์
อ่า เออ
มีทุกอย่างฮะอาหารเสริมผมก็จะดึงเข้ามาแต่มันไม่ใช่จุดเด่น
ครับ อืมเป็นตัวเสริม
ใช่แต่จุดเด่นผมคือปูแดงไคโตซาน เมื่อวันก่อนผมไปประชุมที่ภาคอีสาน
อ่าว่าไง
มันตื่นเต้นจริงฮะสมัยก่อนผมประชุมหาที่ประชุมนะฮะประชุมครั้งละ สมัยก่อนนะฮะที่ตอนที่เรา work คนเยอะๆนะ
ยังไม่มีเรื่องพูดง่ายๆนะ
คนมาเป็นพัน